จ้าเอ๋พี่น้อง พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้า มามามาตำบักหุ่งตำบักหุ่งสู้กินนี่นี่ข่อยฟานนี่ไว้แล้วนี่ข่อยกับอันเอียงก็ล่ะตำบักหุ่งใส่แครอทมื้อนี่อืมตำบักหุ่งใส่แครอทกับใส่หน่อไม้หน่อไม้ข่อยหลายบ่ข่อยหั่นไว้แล้ว เห็นชัดบ่จ้าอืม เห็นความงามข่อยชัดบ่ เห็นแล้วมื้อใดก็ได้ น้ำบักหุ่งก่อนอันบ่ได้เห็นท่าตำบักหุ่งข่อยโดนหรอเนาะกินฮอดข่อยบ่อืมบ่ได้กินตำบักหุ่งโดนหรอเด้พี่น้องอืมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินนั่นกินนี่ก็ลืมกินตำบักหุ่งแหมงึดหลายอันนี้ซื้อมาเมื่อวานนี่กรอบๆ มามากินน้ำกันสิตำกินแซ่บๆพี่น้อง ตำกินแซ่บๆ เอาแบบเห็นลืมบ้านเลขที่ไปเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยอื่นน้ำลายน้ำขนาดยังไม่ได้ตำได้นี่งึดหลาย ประเทศไทยประเทศไทย เพราะเป็นแม่ค้าอะไรบ่พี่น้อง เป็นจะเป็นแม่ค้าอะไรอยู่เนาะ เป็นแม่ค้าก็มาอุดหนุนเด้อ ตำบักหุ่งใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่แครอท ใส่แครอทแล้วก็อันใส่ขนมเส้นพี่น้องนี่ล่ะเท่านี้ล่ะเคียงข่อย บ่หลายบ่หลายเคียงข่อยเท่านี้ ก็สิใส่กุ้งน้ำข่อยก็ลืมมากุ้งออกมา สร้างมันมือรุ่นจังใส่เนาะพี่น้องเนาะ ลืมมากุ้งออกมาจากช่องฟิตไหมพี่น้อง อันว่าว่าจะลืมแต่กุ้งเนี่ย สิตำบักหุ่งลืมหอดอันหยังก็ล่ะ ลืมหอดอันบักนาวเอาบักนาวหัวก็เอาบักนาวออกมาเห็นบ่ บ่ทันได้ละลายอยู่พี่น้องก็คือบ่ได้กินบักนาวดอกหัวบักนาวข่อย ให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ บักนาวเก็บอยู่ตุ่นนั่นนี่ใส่ตู้เย็นนั่นใส่ช่องฟรีซไว้บัดนี้ตำบักหุ่งเอ้าบักนาวบ่ได้เอาออกมาเฮ็ดจังได๋เนาะนี่เอาออกมาไว้เอ้าบ่ทันได้ มันมันอากาศเย็นเนาะอากาศมันเย็นไงมันบ่ทันได้อันละลายอยู่น้ำแข็งซั่นดอกจำเป็นอันเอาอัน น้ำมะขามใส่หลายๆเอาอืมน้ำมะขามใส่หลายๆเอาพี่น้อง อืมพอแล้วมั้งบักหุ่งเนาะพอแล้วเนาะมันมีแครอทมันมีหน่อไม้เนาะใส่จักหน่อยก็ซั่นมันสิให้ สิเหลียใจ บ่เสียงซับนะกรอบบ่อืมเสียงซับก็ฮู้ว่ากรอบบ่กรอบพุ่นน่ะบ่ ขาวจุนพูนคือข่อยเลย อืม ข่อยบ่มักกินบักหุ่งเฮิมเด้เวลาเฮาตำผู้ลางคนเพิ่นมักเด้เพิ่นว่าบักหุ่งเฮิมมันหวานว่าซั่นว่าแต่ข่อยบ่มักพี่น้องข่อยมักบักหุ่งแบบจังซี่เอา บักหุ่งซี่ล่ะนี่ข่อยมัก บักหุ่งเฮิมข่อยบ่มัก เห็นบ่มันกรอบบ่พี่น้องฟังเสียงสับก็ฮู้ อืม ข่อยข่อยสิบ่ปอกเปียกหมดเด้ข่อยสิเก็บไว้มันจะเก็บได้หลายมื้ออืมข่อยสิตำสี่เที่ยเอ้ยตำสามเที่ยก็พอบ่ถึงสี่ดอกเนาะอันนี้ไปแล้วครึ่งนึงแล้วก็อีกครึ่งนึงก็สิเป็นซีกนี่ อีกซีกนึงก็สิหมดพอดีสามเที่ยอืม ตำสี่เที่ยคือบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ากินหลาย พ่อแล้วเราก็คิดว่า พ่อก็ตับปากใส่ติ๊กติ๊กอืมหลายประเทศไทยพอแล้วพอแล้วก็สิห่อไว้เดี๋ยวบัดนี้ ก็สิห่อไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เช็ดให้มันแห้งก่อนผ้าเช็ดมือก่อนไปใส่นอนเดี๋ยวเอาผ้านี่เช็ดเอา เช็ดให้มันแห้งมันจังบ่เมียกบ่ เฮ็ดเช็ดมึงให้มันแห้งนี่มันที่ค่อยล้างเห็นบ่ นี่แล้วก็ก็สิเอาอันนี้ห่อไว้ มันอยู่ไหนออกมาหาคุณแม่สิจ๊ะ อืมเอาสิเอานี่ห่อไว้กระดาษฟอยล์พี่น้องกระดาษฟอยล์ นี่หลบไป ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป นี่กระดาษฟอยล์ห่อไว้พี่น้อง อืม นี่แหละวิธีข่อยเฮ็ดจังซี่เก็บได้โดน มา ก็ก็บ่โดนหรอกพี่น้องเพราะใส่สี่หามือพ่อข่อยได้กินเนี่ยเห็นบ่ อ่านบ่ สุดยอดละ ข่อยฉลาดขนาดเลยก็สิใส่ถุงนี่ นี่ถุงข่อยเตรียมไว้แล้ว ใส่ถุงก็สิใส่ตู้เย็นไว้กินหมักไว้หมักไว้จังซี่ วิธีข่อย อืมเอาไว้นี่ก่อน แล้วค่อยตำบักหุ่งก่อน ผ่าห้องคก เสียงพญาเหล่นกิน ล้างมือล้างมือ ล้างมือก่อนนะจ๊ะ ไปผ่าเช็ดมือผืนไม้ก็ผ่าคนได้เพื่อนมีคนเด้อย่างใดก็ได้ ขอยเป็นคนขี้ลืมพี่น้องได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้า งึดหลาย กล้องทำงานอยู่บ่น้อเนาะกล้องจ๋าเอากล้องทำงานอยู่จ้ะ เพื่อนมีอีแม่ไปใส่แล้วลูกล่ะก็สิตำบักพริกแล้วแล้วมันบ่ แล้ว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 เฮ้ยลืมมาเคี้ยวเคี้ยวแล้วคอยว่าแล้ว อืมไปตำบักหุ่งเฮ็ดหยังก็ลืมนั่นลืมนี่ดีก็ข่อยนึกอะไรเห็นว่าข่อยฉลาดว่าข่อยนึกอะไรมีดข่อยไปใส่ล่ะอืม เอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน ไปใส่พริก พริกที่เป็นตะเผ็ดแต่น้องเนาะ ไม่ใส่พริกแห้งก่อนดีกว่าไม่ใส่พริกแห้งก่อนดีกว่าเขาย่านพริกนี่เผ็ดนี่ ใส่พริกแห้งก่อนดีกว่าพี่น้องก็บ่ใส่พริกสด พริกขี้หนูมันเผ็ดไหมพี่น้องพริกขี้หนูข่อยซื้อมา พริกแห้งข่อยอยู่ใส่ พริกไหมจ๊ะนี่ข่อยใส่พริกแห้งข่อย พริกแห้งข่อยข่อยเก็บมาตากไว้ เหลือหลายอยู่พี่น้องนี่ขวดโลนี่ใกล้หมดแล้วนี่ขวดแก้วขวดโลนี่ มันมีอีกหลายโลอยู่พี่น้อง คุณข่อยใส่ไปจักหน่วยเนาะบัดข่อยยุ่มใส่เลยบ่ค่อยเผ็ดดอกมันคือมันกินพริกนี่มั่นใจกว่ากินพริกขี้หนูพริกขี้หนูมันเผ็ดแห้งพี่น้อง หกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นับก่อนนับก่อน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหน่วยสิบเอ็ดหน่วยคันว่าเผ็ดกะบ่ต้องมาเว้ากับข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยอืมเผ็ดหูหลีบคัก เผ็ดหูหลีบพวกเจ้ารู้จักว่าเผ็ดหูหลีบอ่ะ ตำตำตำ ใส่จักหน่วยแล้วก็ลืมละสิบเอ็ดหน่วยบ่ มันบ่ค่อยเผ็ดดอกพริกอันนี้แต่มันก็เผ็ดอยู่มันบ่คือพริกขี้หนู พริกขี้หนูมันเผ็ดเป็นลิ้นเผ็ดจี๊ดอย่างเงี้ยจ้ะ ไปค่ะว่าตำตำโคกจนกล้องสะเทียนว่าซั่นอืมแม่นอยู่จ้ะเงืดหลาย อืมสะเทียน สะเทียนคือข่อย โอ้ อันพริกแห้งมันอายเขา ข่อยบ่ตำมันแหลกแล้วพี่น้องเนาะตำมันแหลกมันสิเผ็ดโพดใส่กระเทียมแง่งหนึ่งนี่ ไปเลยอันนี้ก็สิใส่ตู้เย็นไว้เหลืออยู่แง่งหนึ่ง แง่งหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ บ่ เร็วบ่พี่น้อง เร็วบ่เร็วบ่เย่งตำมาเดี๋ยวนี้ โอ๊ย ขออนุญาตไอก่อน I love you แล้ว ลองมือเสร็จแล้วเล่นกับข่อย คนน่ะทายไปน่ะสุดยอดเลย ถ้าไอก็กินขาดแล้วพี่น้องเอ้ย พริกมันอันนี้ ผมสุรไตโนโมโตะเด้นี่ เห็นหน่อยนี่ มา กินผมชูรสบ่ค่อยเปลี่ยนพี่น้อง ซื้อมาเต็มโหลอยู่ ซื้อมาเต็มขวดโหลเอามาอันนี้ไว้ พี่ อันนี้อันอันนี้ตาอิโนโมโตะมันเป็นของอันของคนจีนพี่น้องมันบ่เม็ดใหญ่เป็นของบ้านเฮาก็สิให้เบิ่งของบ้านเฮาเม็ดใหญ่ใหญ่ ของบ้านเฮาอีหลีเด้ของต่างประเทศไทยภาษาไทยอิโนโมโตะนี่บ่เม็ดใหญ่พี่น้องอืม เอามาใส่ขวดโหลไว้ก็กินอันนั้นให้หมดก่อนรสชาติคือกันจ้ะพี่น้องรสชาติคือกันผงชูรส รสชาติคือกันจ้ะบ่เปลี่ยน สมัยก่อนเนาะอันเฮาอยู่บ้านอีสานบ้านเฮาเนาะกินผงชูรสตาหยังตาชดาบ่จ้ะตาชดาเดี๋ยวนี้ก็สิบ่มีหรอกมั้งตาชดามีบ่จ้ะใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาแล้วต้องไปใส่น้ำสีเข้ม เวลาปิดฝาน้ำปลานี่พวกเจ้าต้องเฮ็ดคือข่อย แล้วฉันสิเด้งเข้าตาพวกเจ้าได้บอกให้ พวกเจ้าเฮ็ดคือข่อย จะบอกให้อุ้ยในน้ำมันมีดอกไปแดกข่อยอันนี้ข่อยไว้ใส่แกงเอาจะขวดไม้มาเปิด มันเหลืออยู่ขอนก้นไหม บ่มีน้ำ ขวดไม้ข่อยอยู่ใส่เนาะเนาะเนาะ ขวดไม้ออกมาหาอีแม่ ซาดีดีพี่ขวดไม้ข่อย เฮ็ดให้มันเข้ากันก่อน เช็คเช็คเช็คพี่น้องพวกเจ้าเคยเช็คบ่อืม โอ้ยเปิดยากปะแท้ เปิดยากแท้ ได้กินมาหน่อยเนาะ บ่ อากาศมันหนาวมันจูบหากันนะ นักกีฬา ว่าโอ้น้ำปลาแดกข่อยสุดยอดเลยน้ำแดงกองตองคือที่แก้มข่อยเล่นวะนะ สูตรข่อยสูตรข่อยสูตรข่อยต้มพี่น้อง แฟนคลับอันอยากรู้ว่าสูตรปลาร้าข่อยแซ่บไปเบิ่งแล้วก็มันมีสูตรให้เบิ่งอยู่จ้ะใส่สามช้อน ใส่สามช้อนใส่สามช้อนมันมีสูตรให้เบิ่งอยู่เด้อจ้ะเด้อข่อยเฮ็ดไว้แล้วสูตรต้มปลาร้าปลาแดกปลาจอมข่อยนะ สูตรข่อยสูตรข่อย เดี๋ยวก่อน อารมณ์ดีมือได้ก็ได้เป็นบ้า ถึงฉันบ้าฉันก็บ้ารักเธอ แล้วพี่น้อง อยู่ใส่ล่ะใส่หยังอีกใส่หยังอืมใส่อันนี้ใส่นี่ ใส่นี่เห็นปะ อุ้ยอุ้ยแม่จ๋าอันนี้อัน พ่อใหญ่ปาดมือเศร้านี่ พ่อใหญ่ปาดอันเฮ็ดกับข้าวมื้อเช้านี่เหลียน้อยหนึ่งข้อยก็ บ่ถิ่มไว้ก็ก็มาเฮ็ด นี่ข้อยฉลาดเนี่ยข้อยก็เก็บไว้ของข้อย คุณแล้ว นั่นแหละก็ย่องแต่เจ้าของย่องโลดพี่น้อง ย่องเจ้าของตำรวจมันไม่จับเพิ่นเพิ่นว่านี่ก็ใส่ไปเลยนี่ บ่เพราะว่าข้อยบ่ได้ใส่อันนี้มันบ่สมหรอกพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่บักนาวบักนาวข่อยมันอัน มันบ่ทันได้อันนี้ นี่ข่อยใส่ตู้ล้าง ก่อนที่ใส่ตู้ล้างเราต้องล้างออกก่อน ล้างความสกปรกให้มันออกแล้วก็มาใส่ตู้ไปล้าง บอกพี่น้อง หยอดเลย เมื่อเราบอกคุณครูข่อยข่อยลืมยังบ่บอกข่อยแน่บอกข่อยแน่คือบ่ลืมหรอกเนาะบอกข่อยแน่บ่แม่นว่าบอกข่อยเวลาข่อยกินอิ่มแล้วจังมาบอกข่อยเว้อมันก็สายไปเสียแล้ว เอาบักฮุงใส่เลยเนาะจ้ะเนาะบักฮุงใส่เลยเนาะ ฮุงใส่เลย บักฮุงใส่เลยบักฮุงใส่เลย ใส่เลยใส่เลย สุดยอดสุดยอด ลูกไม่ใหญ่สมศรี ข้าตำบักหุ่งข่อยสิ จะแซ่บเนาะ หอมหอมเตะจมูกโอ้ลบบอทัน ลบบอทันกระดังแต่คือเก่า โอ้ยหอมหอม ยอดยอดโอ้ย เป็นตาหนายพอแซ่บหมดซิมได้เอานี่ใส่ก่อน อืม นี่ใส่ก่อนนี่ใส่ก่อน ป้าสิกินหมดบ่นอนนี่ยามใดก็ได้ หมดคือเก่าละตำบักหุ่ง มาเป็นถาดใหญ่ๆกับหมดจะเป็นพ่อซ้ำได้ ขอล้างมือก่อนนะคะ ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใจลำใจรวย กินแต่ก้อยแต่หอย ผลแล้วลองเบิ่งเสร็จแล้วพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าผลแล้วพี่น้อง มันเป็นน้ำพริกเห็นตำบักฮุงคักๆเลยนี่ โอ้ยตำเข้ากันบัดนี้โอ้ย ปฏิโทปฏิทังปฏิทังปฏิโทมันสิเมืดบ่หนอนี่เต็มโคกเลยโอ้ยหอมหอมปลาแดก หอมหอมหอม อือฮึอือฮึ เดี๋ยวขอชิมจากน้อยก่อนเถอะ อืม อีพอ อีพออีแม่เอ้ย เอานี่ใส่ถั่วงอกใส่จักหน่อย อืมพอแล้ว อีหยังอีหยังนี่ ขนมเส้นขนมเส้น ใส่ไปเลยนี่ ใส่จักหน่อยใส่บ่หมดใส่หมดสิกินบ่หมดอืม เหลือไว้เหลือไว้ อันนี้ก็กินบ่เหลือตั้งหลายนี่เก็บมาใส่คือเก่าเห็นบ่ บาดนี้ข่อยสิบ่ตำเด้อข่อยสิคนเอาเด้อบัดนี้ พอแล้วพอแล้วรสชาติ รสชาติกลมกล่อม พี่น้องเอ้ย ยอดเลือดเซเมนต์แต่ยำไหนก็ได้คนคนคนให้มันเข้ากัน แล้ว อันใช้ขนมเส้นกับถั่วงอกเขาอย่าไปตำเลยพี่น้องตำมันสิเละขนมเส้นเขาสิเละแล้วก็ถั่วงอกเขาสิเละมันจะไม่แซ่บเอาสูตรค่อยเนี่ยสูตรค่อยเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยผักค่อยจัดไว้แล้วนี่เห็นบ่ ผักค่อยจัดไว้แล้วมากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันมากินด้วยกันหน่อยเจ้าเนาะส้มตำยายชมพู ดังปึง ยายชมพูดังปึงดังแปหน้าดำมากินด้วยกันหน่อยเจ้าเนาะ ไม่พลื้อดังปืนดังปั๊มกับไม่พลื้อกินด้วยกันฮี่ล้ำไปด้วยกันนี่ แม่นบ่เจ้า อืม เป็นพ่อพันธุ์พืชเพิ่นว่าแม่นใช่ก็เป็นพ่อพันธุ์พืชบ่จักว่าเป็นพ่อซ้ำใดเพิ่นว่าแม่นบ่เป็นพ่อพันธุ์พืช บ่ ฮักสุขุสุคนจ้ะเว้าอันใดได้ก็เว้าไปภาษาบ้านเฮาเนาะ ฮักกัน เดี๋ยวค่อยๆขอชิมค่อยสิแลบลิ้นยาวๆจะเบิ่งเขาเด้อค่อยอาย อืม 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 แซ่บแท้ พุ่นน่ะ เต็มโคก ที่เราที่เดียวมองเห็นชัดบ่จ้ามองเห็นชัดบ่ เฮ็ดดีเฮ็ดดีพุ่นน่ะพักข่อยก่อนโอ้เหียพื้นเหียพื้น มาใส่จังพี่ โอ้ยตายตายตายมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินเมิดหมู่บ้านกันดิยังมาเด้อเมิดหมู่บ้านทางไหนก็มาหิมาหิมาหิมาอืมตำบักหุ่งคนละ บ่ได้โตนข่อยบ่ให้แต่ข่อยกินข้าวคนเดียวมื้อใดก็ได้ เม็ดหลาย ขวดออกมามันเหลือจากเม็ดเลย มีลาบงัวมีหยังก็มาโฮมกันเด้อจ้าเด้อ มีลูมีก้อยมีหยังก็มาโลโฮมกันเนี่ยเจ้า โฮมกันเจ้าโฮมกัน โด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 เจ้าปอ เจ้าปอเจ้าแม่ พอละ มันลำเหลือแต่ว่ะ พอละพอละพอละอืม เป็นสุดยอดป๊าดพวกแกว่าข่อยกินหมดบ่นี่อืมพวกแกว่าข่อยกินหมดบ่ข่อยบ่บอกอืม ข่อยสิไปกินแล้วบัดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปกินเนาะจ้ะเนาะฮักสุขุสุขคนนะจ้ะเด้อลำลำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์หิมะกินข้าวน้ำข่อยอย่าพากันเอิ้นยากหลายพวกแกเงืดหลาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีจ้า